ช่วงนี้ดวงตก เจอแต่เรื่องไม่ดี หรืออยากมีโชคลาภ เสริมความเป็นมงคล โบราณว่าไว้ให้ไปสะเดาะเคราะห์ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้ ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ช้างถือเป็นสัตว์มงคล และเป็นสัตว์ประจำชาติของไทยเรา ดังจะเห็นได้ว่าธงชาติไทยในสมัยก่อน เคยมีรูปช้างอยู่บนธงชาติ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นธงไตรรงค์ในปัจจุบัน อีกทั้งช้างถือว่าเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ไทยอีกด้วย สมัยโบราณจะมีประเพณีคล้องช้าง หากได้พบเจอช้างที่มีลักษณะต้องตามตำรา ที่เป็นช้างคู่บารมีของกษัตริย์ จะทำพิธีคล้องช้าง ซึ่งจะต้องเป็นช้างเผือกที่มีลักษณะตาขาว เพดานปากขาว เล็บขาว ขนขาว ผิวหนังขาว หรือสีคล้ายหม้อใหม่ ขนหางขาว และมีอัณฑะขาว หรือมีสีคล้ายกับหม้อใหม่ ความเชื่อที่ผสมกับประเพณี สมัยตั้งแต่ปู่ย่าตายาย เชื่อกันว่าหากต้องการที่จะสะเดาะเคราะห์ ให้ผ่านพ้นเรื่องไม่ดี หรือมีวัยในเบญจเพส ที่จะต้องเจอเคราะห์ ให้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ด้วยการลอดท้องช้าง แม้ปัจจุบันนี้การลอดท้องช้างไม่ได้มีอย่างแพร่หลาย เพราะในเรื่องของด้านความปลอดภัย ถือว่าน้อยมาก ดังจะเห็นข่าวหลายๆคน ที่โดนช้างถีบ โดนช้างเหยียบ จนได้รับบาดเจ็บ หรือกระทั่งเสียชีวิต ปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นการลอดท้องช้าง ที่เป็นรูปปั้นแทน ให้ผลได้เช่นเดียวกัน และมีความปลอดภัยมากกว่า การลอดท้องช้างให้ได้ผลตามที่ตั้งจิตอธิษฐาน จะต้องมีความเชื่อและมีความศรัทธาก่อนว่า การลอดท้องช้างนั้น ช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้รับชัยชนะ ดังในยุคสมัยก่อนที่ยังต้องทำศึกสงครามกับประเทศต่างๆ ก่อนการออกศึกจะมีพิธีในการลอดท้องช้าง เนื่องจากช้างเป็นสัตว์มงคล มีรูปร่างใหญ่ ทำให้ดูน่าเกรงขาม ทำให้ทหารมีความฮึกเหิมในการรบ รวมไปถึงทำให้มีชัยชนะในการรบ ปัจจุบันหากติดขัดมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา การลอดท้องช้างจะช่วยให้ปัญหานั้นผ่านไปได้อย่างราบรื่น ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี การลอดท้องช้างเพื่อการสะเดาะเคราะห์กรรม หากใครที่กำลังประสบพบเจอกับเคราะห์กรรมในเรื่องต่างๆ เจอแต่เรื่องโชคร้าย จนไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน การลอดท้องช้างเชื่อว่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมให้ผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้ ให้กลับกลายแต่เป็นเรื่องดีเข้ามาแทน การลอดท้องช้างช่วยให้มีโชคลาภเข้ามา เชื่อกันว่าถ้าหากใครอยากมีโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ เสริมความเป็นมงคลให้กับตัวเอง นิยมที่จะไปลอดท้องช้างก่อนที่จะประกอบการสิ่งใดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเสี่ยงโชค นิยมไปลอดท้องช้างขอโชคลาภก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคลุ้นหวย การลอดท้องช้างมีความเชื่อกันว่าทำให้คลอดลูกง่าย ในอดีตหญิงมีครรภ์หลายๆคน นิยมที่จะไปเดินลอดท้องช้าง เพื่อขอให้ได้เพศลูกตามที่หวังเอาไว้ เนื่องด้วยสมัยก่อนยังไม่มีเครื่องมืออัลตราซาวด์เพื่อดูเพศของลูกได้ จะต้องลุ้นกันตอนคลอดเท่านั้น และจะทำให้เด็กที่เกิดมาเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายและไม่ดื้อ การลอดท้องช้างมีความเชื่อกันว่า เพื่อเป็นการเสริมดวงให้ดีมีแต่มงคล หากจะเสริมมงคลด้วยการลอดท้องช้าง นิยมที่จะทำกันในช่วงขึ้นปีใหม่ เมื่อได้ไปทำบุญที่วัดแล้ว ก็จะถือโอกาสในการลอดท้องช้างที่วัดสร้างขึ้นมา เพื่อเสริมความเป็นมงคล ยิ่งถ้าหากได้ลอดท้องช้างถึง9เชือกแล้ว มีความเชื่อกันว่าเป็นมหามงคล ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะราบรื่นและมีความก้าวหน้า คุณผู้ฟังคะ แต่เดิมการลอดท้องช้างจะใช้ช้างบ้านที่มีตัวขนาดใหญ่ และมีความเชื่องอย่างมาก ยิ่งถ้าหากเป็นช้างเผือกแล้วด้วย จะยิ่งเป็นมงคลอย่างมาก แต่ปัจจุบันนี้หากลอดท้องช้างจริงๆ ก็ดูจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นัก ถึงแม้ช้างจะเป็นสัตว์ที่ฉลาดสามารถฝึกได้ แต่สัตว์ก็คือสัตว์ เราไม่สามารถคาดเดาอารมณ์หรือสถานการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จึงนิยมทำรูปปั้นช้างที่มีขนาดใหญ่ มีลักษณะที่ดี ใช้ทำพิธีลอดท้องช้างแทน ซึ่งวิธีการลอดท้องช้างที่ถูกต้องสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ให้เดินลอดท้องช้างจากทางซ้ายไปขวา โดยวนตามเข็มนาฬิกาเป็นจำนวน3รอบ ขณะที่เดินลอดนั้นให้ตั้งจิตเป็นสมาธิให้แน่วแน่ และอธิษฐานขอพรภายในใจ การเดินลอดท้องช้างควรเดินอย่างช้าๆ ไม่รีบร้อน เหมือนเดินแบบขอไปที ค่อยๆก้าว คล้ายกับการเดินจงกรมทำสมาธิ หากท่านสามารถเดินลอดท้องช้างที่มีชีวิต ควรเดินลอดทีละคน เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างตกใจ เพราะอาจจะทำร้ายจนเกิดการบาดเจ็บได้ เมื่อเดินลอดท้องช้างครบ3รอบแล้ว ให้เดินห่างออกมาระยะพอประมาณ แล้วให้ไหว้อีกครั้ง ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ คุณผู้ฟังคะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาสถานที่ในการลอดท้องช้าง ส่วนใหญ่แล้ว คนจะนิยมไปตามวัดดังต่างๆ ที่สร้างรูปปั้นช้างใหญ่ ซึ่งสามารถไปได้ 5 วัดดังต่อไปนี้ค่ะ 1. วัดบางจาก วัดดังศักดิ์สิทธิ์ใกล้กรุง อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี หลังจากไหว้ขอพรจากหลวงพ่อหนุนดวง หลวงพ่อค้ำดวงแล้ว เสริมดวงความเป็นมงคล โชคลาภ ด้วยการลอดท้องช้างเอราวัณ3เสียน ที่นี่จะมีความพิเศษคือ สามารถขับรถลอดได้เลย ไม่ต้องเดินให้เมื่อย เพียงแค่ทำบุญ 39 บาทต่อ1คัน เพื่อช่วยเป็นค่าบำรุงวัด 2. วัดใหม่สุประดิษฐาราม เป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ สามารถเดินทางไปกลับได้ วัดใหม่สุประดิษฐาราม อยู่ที่นครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เมื่อไปกราบสักการะองค์พระประถมเจดีย์แล้ว อย่าลืมที่จะแวะไปที่วัดแห่งนี้ ไปลอดท้องช้างเอราวัณ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ควรพลาดค่ะ 3. วัดหนองหมี เลยออกนอกเมืองไปไม่ไกลเท่าไหร่ อยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ที่ตั้งวัดหนองหมีหลายๆคนนิยมมาขอโชคลาภกับต้นโพ100 ปี รวมถึงมาเสริมสิริมงคลด้วยการลอดท้องช้าง ที่เป็นหุ่นจำลองขนาดใหญ่เพื่อเสริมดวงเสริมโชคลาภ 4. วัดห้วยมงคล ใครไม่รู้จักวัดนี้ถือว่าเชยมากค่ะ เป็นวัดดังศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานขององค์หลวงปู่ทวด ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีผู้คนมากมายหลั่งไหลไปขอพรจากหลวงปู่ทวด ที่วัดแห่งนี้ยังมีรูปปั้นช้างสามเศียรเอราวัณ ที่ผู้คนนิยมไปสักการะขอพร โดยการโยนเหรียญให้เข้าปากช้าง และเดินลอดท้องช้างเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล และ 5. วัดช้างให้อยู่ที่จังหวัดปัตตานี วัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 300 ปี หรือบางคนอาจจะเรียกว่า วัดหลวงปู่ทวดก็ได้ เพราะที่วัดนี้ได้มีอัฐิของท่านบรรจุเก็บรักษาเอาไว้ หากใครที่มาถึงจะต้องมากราบไหว้สักการะ และที่วัดยังมีรูปปั้นช้างขาวเผือกให้ลอด เพื่อเสริมโชคลาภกันอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากโชคดี มีโชคลาภ เสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิต ช่วงนี้ไปทำบุญไหว้พระขอพร ก็สามารถที่จะไปเสริมดวง เสริมมงคล ด้วยการลอดท้องช้างได้ที่วัดทั้ง5วัดนี้ หรือถ้าใครใจกล้า ไม่กลัวช้าง ต้องการที่จะลอดท้องช้างตัวเป็นๆ ก็สามารถไปได้ที่วังช้างอยุธยา อยู่ที่กรุงเก่าจังหวัดอยุธยา ที่มีช้างที่เชื่อง ถูกเลี้ยงดูจากควานช้างที่มีความชำนาญ คอยดูแลหากจะลอดท้องช้างที่นี่ รับรองปลอดภัยแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม การลอดท้องช้าง เพื่อการสะเดาะเคราะห์นี้ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ